มาพบกับช่องวัดในชวนกิ่งแก้ว วันนี้เราก็จะมา
แอลที่ไหนลูก
แอล ซี
จินเจอร์ฟาร์ม
ฟะ จิงเจอร์ฟาร์ม
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อ่า ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จินเจอร์ฟาร์มนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ ฮะ น้องวัดมีกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสถานที่ของเรานะคะ อันนี้จินเจอร์ฟาร์มนะลูกอ่ะบังกล้อง <laughs> มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่นะคะ แล้วก็จะเราจะอยู่โซนนี้ อ่า นี่ลงจอดรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขี่ควายกันก่อนนะคะ ควายจะอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ บริเวณลานตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราขี่ควายเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินชมสมุนไพรของเรานะคะ ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างเนาะ สิ่งที่เราเอาไว้รับประทานเนาะ ผักนะไอ้ต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บไข่ไก่นะคะ ไปดูปูนาเนาะ ไปดูปูนาธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะไปดูกุ้งก้ามแดงนะคะ หลังจากที่เราดูกุ้งดูไข่เก็บไข่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยงกระต่ายกันนะคะ โอเค ตรงบริเวณทุ่งนาตรงนี้เนาะ เราจะใช้บริเวณทั้งหมดสิบไร่ในการปลูกข้าวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้เลยค่ะ เราจะไปขี่ควายกันก่อนนะคะ สไลเดอร์โคลนก็เก้าสิบบาทต่อคนค่ะ
อยากเล่นไหมคะ สไลเดอร์โคลนลูก
อยากเล่นสไลเดอร์โคลนไหม ถ้าไม่มีชุดเรามีชุดมาเปลี่ยนนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นม้าของเรานะคะใช่คุ้มเนาะเดี๋ยวจะขอเล่าประวัติฟาร์มให้ฟังนิดนึงนะคะ ประวัติฟาร์มของเราเนาะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีโรงงานนะคะ เป็นเขาเรียกว่าจิงเจ้าแฟชั่นนะคะ อยู่ถัดออกไปฝั่งนู้นนะคะ เป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าตกแต่งบ้านนะคะ เป็นดีไซน์เนาะ จิงเจอร์ก็หมายถึงความเผ็ดร้อนร้อนแรงนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราที่ใช้อยู่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สีค่อนข้างฉูดฉาดนะคะ เพื่อความร้อนแรงเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นที่คือเจ้าของที่นี่ก็คือคุณธงกับคุณปุ้ยนะคะ แล้วก็มีหุ้นส่วนอีกคนนึงก็คือคุณฮานเนาะ คุณทั้งสามคนก็มาเปิดเป็นบริษัทนะคะ แฟชั่นส่งออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีงานอดิเรกของคุณธงนะคะ ก็จะชอบปลูกข้าวชอบทำการเกษตรเนี่ยค่ะ ก็คุณธงเติบโตมาจากครอบครัวชาวนาเนาะ ก็หลังจากที่ว่างเสาร์อาทิตย์แกก็มาทำนาทำอะไรอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีแต่ทุ่งนากว้างๆเลยนะคะ แล้วก็คุณธงเนี่ยก็จะใช้เวลาว่างในการปลูกข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอ่อ มีบ้านพักตากอากาศตรงนี้ที่คุณธงสร้างเองเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อ่า ก็ให้ครอบครัวนะมาปาร์ตี้ที่นี่มาทำกิจกรรมพิเศษดำนานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับเสียงตอบรับมาอย่างมากมาย แล้วก็มีครอบครัวใช่ไหมคะมาร่วมกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นจินเจอร์ฟาร์มที่นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูควายกันฝั่งนี้เลยค่ะ
มีชิงช้าด้วย
เราใส่บูทแล้วเราก็ลุยได้เต็มที่เลยนะลูก เราไม่แฉะละ ควายของเรามาแล้ว อ่ะสวัสดีสวัสดีน้องวันกันสวัสดีค่ะน้องวัน สวัสดีข้าวนึ่งคนไหนข้าวนึ่งคนไหนน้องวัน คนนี้น้องวันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้าวนึ่งของเราอายุหกขวบแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มีลูกสามตัวเนาะน้ำหนักเก้าร้อยกิโลนะคะ โอเค ขึ้นไหมลูก ไม่ขึ้น <laughs> อ่ะขึ้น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 มาถึงแล้วมาถึงแล้วมา
ขึ้นไหมคะขึ้นไหม
ขึ้น
คุณแม่ขึ้นด้วยไหม อ่ะขึ้นสองคนเลยก็ได้ไป
ขึ้นไหมคะ
ขึ้น
ไม่ขึ้น อ่า ไม่ ไม่ขึ้นก็ไปถ่ายรูปด้วยก็ได้ปะ
ไปไปถ่ายรูปไปยืนข้างๆถ่ายรูปไปรูปมันหน่อยมาพี่พี่ถือตะกร้าให้ อ่ะให้คุณแม่ถ่ายรูปให้เอา
ต้นอะไร
อันนี้ต้นอะไรอันนี้ใส่ตะกร้าเราเลยลูก ต้นอะไรเราเอามือสิสัมผัสแล้วมาดมสิ หอมไหมหอมไหมอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
จับใบมันก็ได้หรอก
หอมไหม เอางี้ลูกอย่างนี้ลูก
หอมไหมคะ
โรสแมรี่หอมไหม อ่ากลิ่นแรงมากเลยนะคุณแม่ลองเอามือสัมผัสดู
ค่ะ
กลิ่นแรงมาก นี่ อันนี้จะเป็นต้นอะไร
อะไรที่ลูกชอบกินอ่ะเนี่ย
ผัดอะไรผัดอะไรที่เรามาผัด
อะไรนะ
กะเพรา
ถูกต้อง <laughs> กะเพราของเราจะมีสองสีเนาะอันนี้พันเรียกกะเพราพันขาวกะเพรากะเพราพันขาวแล้วก็อีกพันหนึ่งเห็นไหมม่วงม่วงอ่ะพันม่วงนะคะเราปลูกกะเพราไว้เพื่อไล่แมลงนะคะก็เลยปลูกทุกที่เลย
อ๋อค่ะ
เนาะเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเราก็เลยต้องใช้ผักเนี่ยค่ะในการช่วยนะคะ
โอเค
โอเคอันนี้โรสแมรี่นี่ก็เอาไว้ใส่สเต็กเนาะ หอมมาก โอเค
ไป
อันนี้เราเอาไว้ใช้ร้านอาหารด้วยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ชาอะไรชาอะไร
ชะใบ
ไม่ใช่
ชะใบ
<laughs> ชะพลู
<laughs> ชะพลูลูก
<laughs> ชะพลูเอาไว้ทำอะไรอะไรนะ
เมี่ยง
เมี่ยงคำ เคยกินเมี่ยงคำไหมเอออ่ะเป็นเมี่ยงคำเนอะ
เก็บใส่ตะกร้าลูก
<laughs> ดมดูสิดมดูสิ อืมหอมไหม อืมหอมมากเลย โอ้เรามีต้นดอกแคเยอะเลยเนี่ยดอกแคมีสองสีนะลูกเห็นไหมมีสีขาวกับสีชมพูเนี่ย ชอบกินดอกแคไหมแกงส้มดอกแค แต่ว่าส่วนใหญ่เรานิยมกินสีขาวเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ขาว
สีชมพูเนี่ยเวลาเอาไป ต้มกับผักอย่างอื่นนะคะมันก็จะเป็นสีเดียวกันหมดไงมันบอกงามเนาะ
อ๋อ โอเค
เราก็เลยบอกค่อยนิยมกินกัน เห็นไหมกะเพรามันมีสองสี นี่สีนี้สีขาวกับสีม่วงนะคะกินได้ทั้งสองสายพันธุ์เลยอ่ะ
สีขาว
อันนี้ ผักชีฝรั่ง ลองดมดูลูกกลิ่นหอมมาก ผักพื้นบ้านของเรานี่ก็จะช่วยในเรื่องของไข้หวัดเนาะไข้หวัดในเรื่องของ ต้านอนุมูลอิสระนะคะดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ต้านมะเร็งต่างๆโอเคหอมมากเลย
แม่ลอง
อ่า ไป
ขิงนี่ก็ช่วยในเรื่องของแก้เจ็บคอได้ดีมากเลยนะคะอ่ะพี่จะให้ดู ไอ้ต้นต้นนี้กับต้นนี้มันเป็นต้นเดียวกันก่อน ไม่ใช่นะมันคล้ายๆกันแต่มันคนละอย่างนะ อันนี้ไพล ไพลรู้จักไพลไหมไพลเหลืองๆที่เขาเอามาขัดผิวอ่ะอ่ะอันนี้กระชาย ขมิ้นจะอีกอย่างหนึ่งนะขมิ้นจะเป็นใบสีอ่อนกว่านี้นะคะโอเคมา อ่ะเรามาดูต้นนี้กัน อันนี้เป็นสองสายพันธุ์เนาะมันเป็น พันธุ์ด่าง แถมพันธุ์สายพันธุ์เป็นพันธุ์ด่าง คล้ายๆอะไรคล้ายๆอะไรคุณแม่ลองดมดูซิคล้ายๆอะไร
คล้ายๆเหมือนเนื้อ
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนพิซซ่าที่เรากินตะกี้ไหมเอ่ย
เนื้อ
เหมือนเนื้อ
<laughs> ไม่ใช่ลูก
อันนี้อาริกาโน่ไทยแลนด์ ก็คือเราเอาใช้แทนอาริกาโน่ได้เลยนะคะโดยการเอาไปตากเนาะแล้วก็เอามา
อืม อืม
แม่
อ่ะ ไป
เอามาบดบดบดใส่ขวดนะคะเรียกว่าใบหูเสือ อันนี้ต้นอะไร
ต้น
มะละ
อะไร
มะละกอ
เออถูกต้อง
อืม
อันนี้ต้นอะไรต้นเดียวกันไหมคล้ายๆกันไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่โอเค อันนี้เขาเรียกว่าต้นผักชยานะคะ ผักชยาผักชยาหรือว่าต้นผงชูรสนั่นเอง ก็เอามาต้มนะคะ อ่าอันนี้ต้นอะไร ต้นอะไรต้นส้มเปล่า
ต้นมะนาว
อ่ามะนาวมะนาวเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่
ใส่ใส่อาหาร
ใส่ส้ม
<laughs> ใส่
ส้มหยัง
ใส่เครื่องดื่มอ่าทำน้ำมะนาวได้ไหม อ่ามะนาวมะนาวกับน้ำผึ้งผสมกันแก้เจ็บคอได้ด้วยอ่า
ใส่ส้มตำค่ะ
โอเค มะนาวนี่จะช่วยในเรื่องของฟอกเลือดได้ดีนะคะอ่าอันนี้ตะกี้ต้นเดียวกันกับอันนู้นนะ <laughs> ไข่ไก่กัน ดูไก่ <laughs> ไม่ยอมหลบฝน
เขาปล่อยให้ไก่มันเล่นในสวนเต็มเลยลูก
โอเค อันนี้เราจะมาดูกุ้ง กุ้งอะไร กุ้งกล้าม กล้ามแดง
กุ้งกำเด็ก
อ่ะ กล้ามดำหรือกล้ามแดง
กำแดง
กล้ามแดง โอเค กุ้งกล้ามแดง ไหนดูซิ กุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่ไหนคะ อยู่ในนี้เหรอ
ไม่รู้
ไม่มี
ตรงนี้
ลองดูสิ
เจอไหมเจอไหมให้พี่เขาจับขึ้นมาลูก
ไม่มี
ไม่มี อ่ะหายไปไหนหมดนะ คุณหมิงเอาไปหมดหรือยัง มันมุดไปไหนแล้วไม่รู้ กุ้งกล้ามแดงของเรานะคะ ก็จะเป็นกุ้งที่ในหลวงรเก้าเนาะนำเข้ามาเพื่อช่วยเกษตรกรไทยเนาะเอาไปปล่อยเลี้ยงในทุ่งนานะคะ กุ้งกล้ามแดงเนี่ยเวลามันเป็นตัวผู้อ่ะตัวเต็มวัยเนี่ย มันก็จะเป็นกล้ามสีแดงนะคะ แล้วก็ ตัวเมียก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ต้องระวังครีมมันมากๆเลยมันเหมือนกรรไกรเนาะชวับเนี่ยนะเลือดไหลเลยนะ อ่า
ไปยังไง นี่ต้นอะไรอ่ะ
โอเค เรามาดูปูนากันดีกว่า ปูนาอยู่ไหนปูนา จ๊ะเอ๋
นี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่แหละ
ให้พี่เขาจับให้พี่เขาจับ
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ไหนไหนดูดูลูก
โอ้ใหญ่มากเลย นี่
โอ
อันนี้ตัวเมียหรือว่าตัว้ผู้
ย
ตัว
ดูใกล้ๆลูก
ตัวผู้ มัน
ตัวผู้หรือตัวเมีย
มันไม่มีใครอ่ะ
ตัวผู้เป็นกระเป๋าหน้าท้องจะเป็นสามเหลี่ยม ตัวเมียกระเป๋าหน้าท้องจะเป็นครึ่งวงกลม อ่ะตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ ไอตัวเมีย
<laughs> ตัวเมีย
<laughs> ตัวเมียใช่ไหมเห็นไหมมันไข่มันออกไปแล้ว อืม ตัวเมีย
ตัวผู้
ไหนดูตัวผู้สิ
ตัวผู้อันใหญ่ใช่ไหม
ตัวผู้มันดุมากเลย
ไม่ใช่ไหม
ลองดูสิ โอ้มันไม่ให้จับมันเลยอ่ะ
มาด
ว้า
ู
ว ตาย
เห็นขี้มันไหมระวังนะมึงนะแตะได้ลูกแตะข้างหลังมันเนี่ย แตะไหม
<laughs> ไม่กล้า
อย่าเลยลูกกระตามันมันเลยลูกกระตามันจะหนีบเอานะ
กลัว
อันนี้เลี้ยงอะไร
อันนี้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัวผู้
อ่าถูกต้องอันนี้ไว้โชว์สาวนะกล้ามนะเห็นไหมข้างนึงใหญ่อ่ะ อืมไม่ต่อสู้ ภาพเนาะ อ่ะปูนาตัวนี้จะเป็นปูนาธรรมชาติที่อยู่ในทุ่งนานะคะ อ่าและนี่ก็คือเราจับขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ให้เด็กๆดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูไข่ไก่ของเราไก่ของเราจะแบ่งเป็นสองโซน โซนนี้ก็จะไว้ให้ไก่เนี่ยได้คุ้ยเขี่ยหาอาหารเนาะเป็นนิสัยของไก่ที่มันมีตัวลายติดตามขนมันเพื่อที่จะให้มันสามารถ คุยคุยแล้วก็สะบัดขนอะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนให้มันหาหนอนกินเดินชมสวนนะคะขี้มันก็เป็นปุ๋ยไปเนาะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่วางไข่แล้วก็โซนที่กินน้ำนะคะ ก็ให้อาหารไก่ โอเค เดี๋ยวเราจะ เลี้ยงไก่กัน คุณแม่เลี้ยงไก่
แม่คะ
แล้วแม่ถือให้อ่ะ
อ่ะคุณแม่ถือให้ อ่ะเก็บเผื่อคุณแม่ด้วยเลยหกฟอง
หกฟอง เอาให้แม่จับให้อีกอ่ะ
โอเค
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวพี่จะตามไปด้วย ค่ะ
ไป
เดี๋ยวเราเอา
อุ้ยไก่เยอะแยะเลย
วิธีเลี้ยงไก่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนแล้วค่อยให้เนาะอาหารมันนะตรงนี้มันเปียกแล้วก็ไปให้ข้างในเนาะแล้วก็
เก็บไข่
เก็บไข่เก็บได้คนละเท่าไหร่
สอง
สามฟองอ่าสามฟองแล้วก็เก็บเผื่อคุณแม่ด้วยก็เป็นหกฟองนะคะถ้าไก่มันกกไข่อยู่ทำยังไง
สาม
ห้ามห้ามไปยุ่ง
ห้ามไปยุ่งกับมัน <laughs> กลัวมันจิกใช่ไหมลูก
เราเราเราเอามือยกท้องมันขึ้นมาแล้วก็หยิบไข่ได้เพราะแม่ไก่ของเราเป็นแม่ไก่ใจดีอ่า อ่าอันนี้ก็คือ ไข่ไก่ ไข่ไก่ประกอบไปด้วยอะไรเปลือกไข่ มีไข่ขาวแล้วก็มีอะไร
ไข่แดง
อ่าถูกต้องแม่ไก่ของเรามีอาหารเป็นอะไรบ้างอาหารของแม่ไก่
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ถั่ว
ถั่ว
ข้าว
ข้าว ปลาปลาป่นอ่าแล้วก็มีน้ำสมุนไพรสำหรับไก่ด้วยนะคะอ่าพร้อมหรือยัง
เอาแล้ว
พร้อมแล้วเราเข้ามาก่อนนะ อ่าพื้นที่มันเปียกเนาะวันนี้ฝนตกแต่ก็ให้ได้ให้ นี่โยนไปข้างหน้า โยนไปข้างหน้าอ่าอย่าไปไกลลูกมันขี้โคลนเดี๋ยวไก่หาอาหารไม่เจอ
ไก่เยอะมากเลยไก่ไก่มีกี่ตัวคะคุณพี่
ไก่มีทั้งหมดสองร้อยตัว
สองร้อยตัว
ไก่ โยนไปไกลๆลูกโยนไปไกลๆ
โยนไกลๆลูกโยนไกล
อ่า ไก่จะมีอยู่สองร้อยตัวพอเวลามันแก่ตัวลงนะคะเราก็จะมีโรงอนุบาลข้างหลังของมันนะคะ
ๆอ๋อ
เราจะไม่ฆ่าเนาะ สำหรับสวไก่สว
<laughs> ไก่ที่แก่แล้ว
อืม โยนไปไกลๆลูก
ไปไปเก็บไข่ไหนคะไหนไหนลูก ระวังเหยียบเขานะ
ระวังนะลูกเดี๋ยวจะตกหลุมนะมาเลยลูกมาเลยมาเลยเดินมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดินไปเลยค่ะเดินเดินเดิน
เดินมาเลยเดินมาเลยฝนตกแล้วเดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยนะคะ ก้าวค่ะ แกบอันนี้นะคะเราจะเอาแกบไว้ลงไม่ให้ขี้ไก่มันลงลงข้างล่างเนาะ
ไปข้ามไปเลยลูกข้ามไป
เพื่อที่จะเอาไปทำปุ๋ย เก็บเลยลูก เก็บเก็บตะกร้าตะกร้าตะกร้า
เอาไป
เอาไว้ลูกด้วยใช่ไหม เก็บเลยอ่ะเอาตะกร้าเดียวก็พอละ
อ่า
เก็บไปเลยหกฟอง เก็บตรงนู้นก็ได้
เก็บเลยลูกเก็บเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไรลูกเก็บเลย อ่ะมันหาที่ไข่ลูกมันหาที่ไข่
อ่ะโอเค
อ่า เก็บเก็บ
เห็นไหมมันน่ารักมากเลยลูบหัวมันก็ได
อ่า
้ อุ้มก็ได้
เบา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 
มาเบานะลูกวางเบาๆนะ
สี่ สี่ อ่าเหลืออีกสองฟองนู่นนู่นนู่นเอาตรงนู้นก็ได้ไป
ตรงนี้ก็ได้ลูก
อ่ะหยิบเลยหยิบเลยค่ะหยิบเลย
นี่หยิบหยิบเลยจ้ะ
หยิบเลยลูกหยิบเลย อ่ะหยิบหยิบ อ่ะหยิบค่ะหยิบอ่าครบหรือยัง
วางเบาๆครบหรือยังอ่ะครบแล้วไป ก็คือให้อาหารสัตว์นั่นเอง
มีลูกมันด้วย
อันนี้
ห้า
เป็นสีอะไรเนี่ย
สีดำสีขาว
สีดำแต่ว่าเราเรียกมันว่าสำลีนะ
ชื่อสำลี
<laughs> สำลีสำลีดำเอา
สำลี
เอาอาหารแล้วก็โอเคยื่นให้อย่างนี้เลย
เอาไปให้ตัวสีดำมันเล็กกว่าเขา
อ่า
ระวังนะลูก
อย่าแย่งกันนะคะแพ้ แพะกับกระต่ายนี่หนูชอบอะไร
หนูชอบ
ชอบแพะใช่ไหมกระต่ายไม่ให้นะลูกกระต่ายไม่ให้ไม่กินแตงกวาเดี๋ยวขี้มันจะเป็นสีขาว เดี๋ยวมันจะเป็นโรค
ตัวสีดำ
ดูปากมันเดี๋ยวแบบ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 
มีสามตัวเหรอคะ
มีสามตัว
อืม อ่ะ
สนุกไหมคะ สนุกนะคะวันหลังมาใหม่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็คือกิจกรรมของเรานะคะ ถ้าเป็นกิจกรรมพิเศษทุกวันเสาร์นะคะ ก็สามารถติดตามทางเพจ Facebook ได้นะคะ หรือว่าทาง Instagram ของเราได้นะคะ เราก็จะมีวันเสาร์ทุกสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษตามโอกาสวันสำคัญต่างๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ วันนี้นะคะต้าก็ในนามของ Ginger Farm นะคะนะคะ ก็ขอบคุณน้องแล้วก็คุณแม่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะชวนเพื่อนๆมาเที่ยว
มามาเที่ยวกันเลยนะคะ
ค่ะ ที่ไหนนะคะ
ที่จะ
จินเจอร์
จิงเจอร์
จิงเจอร์
ฟา
ฟาร์มเชียงใหม
ร์มเชียงใหม่
่
อ่า